สวัสดีทุกคน ตอนนี้เวลาบ่ายโมงห้านาทีนะคะ แดดจ้าเลย แต่ไม่อุ่นเลย หนาวนะคะ อุณหภูมิ สามสิบแปด ฟาเรนไฮต์นะคะ ป้าโอ๊ตมีนัดไปคุยบ้านหลังใหม่นะคะ เป็นเพื่อนของคุณป้าที่โอ๊ตทำทุกวันศุกร์นะคะ เขาหาแม่บ้าน <laughs> คืองานของโอ๊ตนี่แหละ ให้กับคุณป้าของเขาอีกทีหนึ่งนะ เพื่อนของคุณป้าที่โบ๊ททำเนี่ย น่าจะอายุประมาณคุณป้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะคุณป้าเนี่ยอายุเจ็ดสิบสาม เป็นเพื่อนกันอาจจะเยอะกว่าหรือเด็กกว่าผมไม่ได้ถามเขานะ หาคนทำงานให้คุณป้าของเขาอีกทีหนึ่ง ซึ่งคุณป้าของเขาอีกทีก็ต้องอายุเยอะกว่าเขาเยอะๆเลยนะ ไปดูกันจ้า ไม่น่าจะได้เห็นข้างในนะ ดูบริเวณด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าบ้านเป็นยังไงนะคะ จะได้หรือเปล่า เล่าให้ฟังตอนที่คุยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้โป๊เดินทางก่อน จี พี เอส บอกว่าไม่ใช่ จี พี เอส <laughs> ใน Google Map นะคะโป๊เช็คแล้วใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาที ใกล้ๆนี่เองนะจ๊ะ ไปกันเลยนะคะ
Your destination is on the right.
นี่นะคะคือบ้านของคุณยายนะคะ บรรยากาศดีนั่นเนี่ยแต่ตอนนี้ร้อนถอดเสื้อแล้ว เมื่อกี้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมาด้วยไม่ไหว ร้อนจริง ไกลจากบ้านเล็กน้อยนะโป๊ยคิดไป สามสิบห้า ต่อชั่วโมง ทำสองชั่วโมงนะคะ สัปดาห์ละครั้งเดียว ทุกๆสองสัปดาห์นะ ไม่ต้องทุกสัปดาห์ ก็เลยเอาไปใส่วันพฤหัสนะคะ เพราะพฤหัสโป๊มีทำวันเว้นวันโป๊ก็เลยบอกว่ามันก็เป็นพฤหัสแทรกกันนะคะ ก็พฤหัสนี้โอไปทำ แล้วก็อีกพฤหัสหนึ่งก็มาทำที่นี่ ก็เท่ากับว่าเติมวันทำงานของเราให้เต็มนะคะ และตอนนี้คิดว่ากลับมาถูกทาง ขอขับรถกลับบ้านดีๆก่อนนะจ๊ะ แล้วถึงบ้านจะเล่าให้ฟัง เลยตรงนี้ไปก็เป็นแมรี่แลนด์แล้วนะ ถึงบ้านแล้ว นั่งตากแดดเล่าแล้วกันนะจ๊ะทุกคน <laughs> เพราะว่าโบต้องการความอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ไปถึงเนี่ยโบก็คุยตรงประเด็นไปเลยนะ เราไม่ต้องคุยอะไรมาก เพราะเหตุผลหนึ่ง เจ้าของบ้านที่โบทำอยู่เป็นเพื่อนกับบ้านนี้แนะนำมานะคะ เขาก็พูดสรรพคุณป้าโอ๊ตให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สอง ป้าโอ๊ตได้คุยกับเขาทางข้อความก่อนแล้วว่าถ้ารับราคาไม่ได้ เราก็ยกเลิกการพบปะพูดคุย <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ เมื่อไปถึงนะคะโบก็บอกเขาก่อนว่าเส้นทางเนี่ยไกลนิดหน่อยเกินจากรัศมีนะคะ ที่ป้าโอ๊ตทำแล้วก็คิดราคาเท่านี้ขอเพิ่มเป็นค่าเดินทางเล็กน้อยนะคะ เขาก็โอเคไม่มีปัญหา แล้วก็เดินดูรอบๆบ้านว่าต้องทำอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ดูว่าอุปกรณ์ต่างๆ น้ำยาต่างๆอยู่ตรงไหนนะคะ เท่านั้นเลย แล้วก็คุยกันว่าวันไหนที่อยากให้ทำ จะให้ทำบ่อยเท่าไหร่ เพราะเป็นคนถามคำถามซะส่วนใหญ่ เนื่องจากว่าโบเป็นมืออาชีพ <laughs> ทำมานานเราก็คุยของเราได้เลย เพราะเราเป็นงานตัวเอง เจ้าของงานตัวเองนะคะ ไม่ได้เปิดเป็นรูปบริษัทนะคะ ขายแรงกายและแรงใจ <laughs> ก็พูดคุยกับเขาไปนะคะ สรุปก็คือได้ทุกสิ่งตามที่เราสะดวก เราสะดวกเวลาไหนวันไหนได้หมดเลยนะคะ เรื่องการจ่ายเงินนะคะ โบก็บอกเลย ยูจะจ่ายเป็นเงินสดก็ได้ หรือจะเขียนเช็คก็ได้ แล้ววันไหนเนี่ยที่ยูไม่มา โบถามเขาไงว่าวันที่โบทำงานเนี่ยเขาจะมาทุกวันไหม เขาบอกว่าปกติเขาก็มาทุกวันแหละมาดูอ่ะ แต่ถ้าวันไหนเนี่ยที่เขาไม่สะดวกไม่ได้มาเนี่ย ก็ให้เขียนเช็คหรือจ่ายเงินวางไว้บนโต๊ะก็ได้ แล้วก็ให้สะดวกมากๆเลยก็คือทำงานวันไหนเสร็จก็จ่ายวันนั้นง่ายดี ไม่ต้องจำไม่ต้องจดมาก เหมือนกับบ้านที่ทำอยู่นะคะ ก็คือบ้านของเพื่อนที่เขาแนะนำกับบ้านอีกหลังหนึ่ง บ้านอีกหลังหนึ่งที่โบทำมานานแล้วเนี่ย เขาจะให้ป้าโอ๊ตเนี่ยทุกสิ้นเดือน ทุกสิ้นเดือนคือเป็นของเดือนถัดไป แบบนี้ตลอดเลยนะคะ เขาน่ารักมาก บ้านที่ทำอยู่ตอนนี้มีแต่สวจ้ะ รู้สึกดี <laughs> ช่วยให้สว ไม่เหนื่อยในการทำความสะอาดบ้านตัวเองนะคะ ตัวเอง หมายถึงตัวป้าโอ๊ตเองเนี่ย วัยหนึ่งที่เป็นสวกว่านี้ทำไม่ไหว ก็คงเลิกทำ <laughs> เพราะว่าถึงตอนนั้นแล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะไปทำให้คนอื่นได้ ทำบ้านตัวเองจะไหวหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ลูกค้าที่เขาไม่โอเคตามที่โบ๊ทบอกเนี่ยเขาก็จะต่อรองกลับมา ถ้าตกลงคุยกันได้เราก็นัดวันเริ่มงานนะคะ ถ้าคุยกันไม่ได้เราก็ bye bye จากประสบการณ์ที่เคยคุยมีบ้านที่เขาไม่โอเคจ้างก็มีนะคะ ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่อะเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนของคุณป้าที่โบ๊ททำทุกวันศุกร์เนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะ เขารู้ข้อมูลจากคุณป้าอยู่แล้วว่าคิดราคาแค่ไหนคุณป้าบอกราคาให้เสร็จสรรพ <laughs> คุณป้าน่ารักมาก แล้วเขาก็รู้ว่าต้องทำอะไรแบบไหนโอก็ถามอ่ะต้องซักผ้าไหมต้องอะไรไหมเราก็จะอ้างอิงว่าโอทำอะไรให้คุณป้าที่เขาแนะนำมาบ้างนั่นเองนะคะ ก็ได้บ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังกับเวลาที่เราเลือกเอาเองนะคะโบก็เอาไปใส่ในวันพฤหัสที่โบทำบ้านอีกบ้านหนึ่งพฤหัสเว้นพฤหัส เราก็จะได้ทำทุกพฤหัสเลยเพราะก็ยังมีเวลาจันทร์อังคารพุธนะคะ ที่ตอนเช้าสอนตอนกลางวันก็อยู่บ้านทำอะไรอะไรของโอ๊ตไปนะคะ ส่วนพฤหัสกับศุกร์ก็ออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ เหนื่อยเฉพาะวันที่ออกไปทำงานนอกบ้านมากกว่าวันที่สอนหนังสืออยู่กับบ้านนะคะ <laughs> ออกไปข้างนอกเนี่ยทำงานเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะโบก็คุยกับเขาว่าจะให้ทำวันละกี่ชั่วโมงโบทำเต็มที่ได้แค่สามชั่วโมงเท่านั้นแหละ นอกนั้นก็ชั่วโมงสองชั่วโมงได้หมดเลยนะคะ เท่านี้นะคะ <laughs> เมื่อเราอะมีประสบการณ์ในการทำงาน เราก็คุยได้ต่อรองกับเขาได้เลยนะคะ เราอย่าไปเกรงใจ ลูกค้าที่เราคุยด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่น่ารักค่ะ เขาก็อยากได้คนทำงานแหละ ถ้าเขาอยากได้คนทำงานเขาก็จะอารุ่มอร่วยหาจุดที่ตรงกันจนได้นะคะ แล้วก็พูดกับคุณป้าด้วยนะคะ คุณป้าของเพื่อน เพื่อนของของคุณป้าที่ว่าทำงานเนี่ยก็เรียกเขาคุณป้าแล้วนะ เขาอ่ะอายุเยอะกันแล้วนะเจ็ดสิบกว่าแล้ว แล้วคุณป้าของคุณป้าอีกทีอ่ะอายุมากกว่านั้นแหละ น่าจะแปดสิบ เก้าสิบ เขาทำความสะอาดบ้านเอง บ้านสะอาดเรียบร้อยแล้ว เขาล้มไง พอเขาล้มเนี่ย คุณคนที่ติดต่อโอ๊ตเนี่ย ก็พาไปอยู่ที่บ้าน พอพาไปอยู่ที่บ้าน ดูแลดี อาการดีขึ้น ก็อยากจะกลับมาอยู่บ้านตัวเอง ก็เลยให้มา เขาบอกเอาให้มาทดลองอยู่ซิ แล้วก็ไม่อยากให้ทำความสะอาดเอง เพราะว่าบ้านสะอาดมาก คุณป้า เอาคุณยายดีกว่า งง เรียกคุณป้า คุณป้า คุณยายเนี่ยเป็นคนทำความสะอาดบ้านเอง ทีนี้เขาก็กลัวว่าคุณยายเนี่ยจะล้มอีกนะคะ ก็หาคนมาจ้าง แล้วปกติเนี่ย คุณป้ากับคุณสามีคุณป้าเนี่ย มาทำความสะอาดบ้านให้ ขัดห้องน้ำให้ ด้วยความที่เป็นสว สวกับโอ๊ตนะ เขานั่งยองๆขัดห้องน้ำกัน เขาบอกให้ฟัง เขาก็เจ็บหัวเข่ากันไง เขาก็เลยตกลงว่าจ้างแล้วกัน ก็ไปคุยกับคุณป้าที่โอ๊ตทำงานอยู่เนี่ย ก็แนะนำให้นะคะ มีคนดีๆที่เราทำงานให้เขา เขาก็จะแนะนำให้เราต่อ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะคะ ขอให้ทุกคนที่หางานทำงานนะคะ ได้งานและมีงานทำนะคะ ของโอ๊ตอ่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ เก็บสะสมเบี้ยเล็กเบี้ยน้อยนะ เพราะว่า ถ้าให้โอ๊ตทำงานเลี้ยงตัวเองอยู่อเมริกานะ ไม่รอดหรอก เพราะโอ๊ตทำงานที่ไม่ได้มีเงินเยอะนะคะ เกาะสามี <laughs> ขอบคุณค่ะ บุยบุย สวัสดีค่ะ